ครับพี่น้องครับตอนนี้มีสัญญาณแล้วครับดิวสยองครับจัดต่อเนื่องไปจากเจ้าเต้มนะครับอันนี้ใส่เสียนปานเพิ่นเป็นคนยาวลงครับดิวสยองจัดแล้วครับจะพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับเชลเลยนกปานนี่เป็นแบบเลยครับวันนี้มาสี่ต่อครับสองแต้มเสียนปานบ้านใดครับเพราะว่านกเพิ่นเป็นนกไม่อยู่ ยองผมมันเป็นนกตอล่ะครับเ <Okay. S 1> สียนป่านย่างาปปไปเส,สียนป่านพนบวกา้าเขาป้าเพี็กครับเขนได้ประมาณผมหมุนป้าเพี็กครับสูงเพียงข้อนี่ครับผมใหญ่ผเป็นคนออรลงใงไนะครับผมเป็นคนต่างกล้องวา <laughs> ยอาจารย์ครับเนาะ เพิงมองไปเด้อครับปุณนะปลาเพกย่างดีเออเทากับเป็นบ้าต่อนนึกถึงพักกันกินน้ำอยู่ไงกินน้ำอยู่เหนื่อยแห้งตอนนั้นตอนนั้นสิตโดนแล้วเพราะว่าผมย่างออกมาแหรล่ามันก็ได้คู่เลยเด้ประมาณจะหานาทีมันก็ได้คู่อีกเด้ตอนนั้นตัวแก่ตัวยิ้มยองงี้ย่างไปอีกเออต้นแดงต้นแดง อยู่แล้วพี่อน้องเ้ยเ <c> ส <oughs> ้นผ่านมาคือไก่เนี่ยนี่ผมบอกให้จ้ามันใส่เทวนี่มันมาได้อยู่เนี่ย <c oughs> โอ้ช่วงคำบอลบอมเนาะมาถือ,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  <c oughs> อช่วงคำด้วยนกเนี่ยเออให้มันให้มันเป็นบัินามันหัวักว่ามึงได้รวดนี่เงาหนี่มันยางไงานี่ นั่นนั่นละต้นแดงนั่นต้นแดงกังกกบบักเต้่มันเคยได้อูกหันนั่นขอนเก่าบกักเต้มไปเอากับขอนเก่าของ,ขงบักันหนุนอ่างมันใส่ขอนเก่าก่อเด้กับนีคขอนไว้กันเนาะรู้จากนีงง่รู้จากเขานี่นนยดอกซากุกกระล่วงครับไอ้ย่างไปมันสิปไปอยู่ใ,ใกล้ๆกับเขาเหมือนันรุ่น ย่าง,งางไปมองต้นเป้ามีนชิมีค่ผมค่อยผมย่างออกมาอยู่เลยไปเอาเลยผมบูที่บบมบูขย้ำขีข่แหละมันหกโพดครับเสีนปานพันไปแล้วครับท่งมาเร็วไปแล้วอัน่นหะเห็นหอยผมบูปะท่าทันและเออเอาครับริวสยองครับจัดไปครับเป็นแต้มที่สองของวันนี้ครับไอ้ไ,ไเนเป็นคนไปเอาลงครับ นิดมอเตะกีนี่ครับนเจ้าเต้มนี่นกปลาจนเยงาครับน้ำได้น้ำนะครับคิดว่าหมานเลยครับมาสองตัวได้สองเต้มครับเ <ST AT> หยียบค้อนอกสุกตัวได้ไอ้ตัวนั้นก็เหยียบค้อนอกตัวนี้ก็เหยียบข้อนอก กำลังออกนกลงันอเนี้ยลงจากต้นไม้นะครับโดยเสียนปานครับตัวที่จับเฉลยคือเจ้าหลิวสยองครับโบราณหะนอนมันอยู่ดีออกมาเป็นแป็นได้ ออกมาเปลยนเน้อเด้อวัวออกมั๊บทาเม็นเปลนพี่วะบ่มีดอกเตนเตือน <c oughs> ผู้ไปเอานกยันตเตืนอนบ่มีเตือนผมเข้าไปแล้วครั้งนี้มันใส่ผม,มั้งแต่ผมเข้าไปที่แรกแล้วอนนะไรบแบบนีแอนถือตอนที่ผมว่านกอันนกผมคู่ไหมตอนที่ผมว่าน ดิวสยอมคู่นั่นไก็สนกิกาด้วน,นี่นอ,อา,สว,าว,สอวสยองครับไอกันได้ระยะกับิวห่ยครับริวเทียงแ่กับาทัมา,ามันรอดกันดสิบแปดตัวนี่แหละครับเลยตัวที่สิบเก้าเลยตัวที่สิบเก้าดือนนี้ได้สองตัวบักเต้มก็ได้สองตัวเหมือนกันครับเฉลยเพิ่น ครับมึงเต็ตไมไปเลยครับหันขางาย,าย,ายังไงก็ได้หันขางสิโอเคว้าว่าขังให้มึงขันทีพ่อพอ,พอเออนี่นี่คือจ้นกเชลเลยนะครับของเจ้าของเจ้าลิา้วสยอง